อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
โอ้ท้วงกันจังเลย
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ ไม่เป็นไรหรือเปล่าผมไม่ดีเองขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโหสิโหสิครับ
ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษ
เป็นคนดีทั้งเมือง
นี่
หืม
ให้ทำแบบนี้จริงเหรอ
จริงสิที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อจะช่วยอาจารย์เธอนะ ไม่ใช่เพื่อตัวฉันหรอก นี่เธอรู้หรือเปล่าดวงอาจารย์เธอนะต้องอยู่คนเดียวเป็นคนที่ดวงแข็งเหมือนไม้เลยไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก เฮ้ยถึงแม้จะฝืนใจอยู่ก็อยู่กันไม่ยืดนะ มีแต่ฉันถึงจะยอมเสียเปรียบ เธอคงไม่อยากให้อาจารย์ของเธอนะอยู่โดดเดี่ยวหรอกนะ ฮะ
มันก็จริงอะนะ ผมไม่อยากให้อาจารย์ขาดคู่ชีวิตจนตายอะ
อืม
เอาละ
ใช่ใช่
จะช่วยสักครั้งนะ
อืมเตรียมตัว
เอาเดี๋ยวนะ ขอถามหน่อยนะ พูดจริงๆนะจะใช้แผนนี้
แน่นอน
ฮะ แน่นอนเหรอ
มันค่ะ อาจารย์เหมาบังเอิญจังเลยนะ
โอ้ อ่านั่นสิบังเอิญจัง
อาจารย์เหมาคะ เออคุณรู้สึกวันนี้ สีหน้าคุณดูดีจริงๆเลยนะคะเนี่ยนะฮะ
หน้าผมก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
<laughs> จริงด้วยสีหน้าคุณก็เป็นอย่างนี้ดีตลอดค่ะ
นี่อยู่นิ่งๆก่อนสิ
<laughs> อื
อืมถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวก่อนนะ
มจะเอ๋ ไอ้เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป อาจารย์เหมาคะ วันนี้ดูคุณ เท่จริงๆเลยนะ
เรียบร้อย
เออเออ
อะ คุณไปคุยเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรนะ ฮะ
ไม่เป็นไร แค่มันนิดหน่อย
ตายแล้วโดนเข้าอย่างจังเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไรจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเลือดไหลด้วย
อืม เหรอเยอะ
อ้าวเป็นลมไปเลยคุณเหมยกุ้ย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  เบรกเอาไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เออ คุณเหมยกุ้ย ตอนนี้คงไม่ค่อยเจ็บแล้วใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เหมาค่ะ
อืมแปลกจริงๆนะ ชาวบ้านเมืองการเถียนเนี่ยนับถือพรรคเทพของหวังฉายหมด ทำไมถึงมีคนไร้ศีลธรรมทิ้งของไม่เป็นที่เป็นทางนะ
โถเอ้ยอย่าไปโทษเขาเลยนะฉันว่าเรื่องนี้เป็นฟ้าลิขิตแน่เลยถ้าหากฉันหาคู่ครองที่ถูกใจแต่งงานได้ก็คงจะช่วยปัดเป่าเคราะห์ให้ได้นะคะ แต่ก็ช่างเถอะ อาจารย์เหมา ฉันน่ะเกิดมาอาภัพ เจอคนดวงเข้ากันได้แต่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ <laughs> ฉันขอตายดีกว่า
ไอ้นี่นี่นี่คุณเหมยกุ้ย อืม
ไม่รู้ล่ะ ถ้าหากฉันตายไป ฉันจะเป็นวิญญาณที่อาฆาตแล้วก็ตามรังควานศัตรู
อย่าทำไปจริงจังหน่อยนะ
ฉันก็จริงจังอย่างนี้ล่ะคุณไม่รู้เหรอตัวเอง
อืมเอางี้นะ ผมจะหาฤกษ์ยามให้คุณ
เออดีค่ะตกลงตามนี้นะคะ
ผมจะลองคำนวณดูนะใช้วิชาโปเซียนข้ามทะเลหาฤกษ์ดีเพื่อบวงสรวงฟ้าขอพรให้คุณจะช่วยปัดเป่าเคราะห์ให้ได้
อาจารย์เหมาค่ะรู้ไม่ใช่เออ เออ
ก็มีแต่วิธีนี้ดีกว่าไม่มีวิธีแก้ไขเลยรู้ไหม เออ นี่ยันคุ้มครองภัยติดตัวเอาไว้นะ
งั้น สู้ให้ฉันตายซะดีกว่า
อืม
ไม่อยากอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้นะ ผมจะช่วยจัดการให้คุณเอง